ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำวันที่สามนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีส่วนของ clan event มานะครับก็คือจะเป็น clan event เมกาโคโลนีนั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนของวันที่ประมาณวันที่สิบหกนะครับก็จะมีส่วนของอีเวนต์มาใหม่นะครับก็คือจะเป็นอีเวนต์สไตล์เกตครั้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปนี้ด้วยเนาะแล้วก็หลังจากที่ clan event เมกาจบนะครับจะมีส่วนของอีเวนต์มาใหม่นะครับก็คือจะเป็นอีเวนต์ทอยเต่านั่นเองเนาะก็คือจะมีอา skin มาแจกเหมือนอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ clan event กันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับลิ้นรวนไปนิดนึงนะครับวันนี้นะเรามาดูส่วนของวันหมดเวลากันดีกว่านะครับว่าหมดวันไหนเนาะก็วันมานะครับก็คือมาวันพรุ่งนี้เนาะตอนเวลา สิบโมงนะครับจนถึงวันที่สิบสองนะครับตอนเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนก็หมดวันที่สิบห้านะครับเดือนพฤษภาคมเนาะตอนเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับอันนี้คือส่วนของระยะเวลากิจกรรมนะครับของอีเวนต์นี้นะครับก็แปดวันเหมือนเดิมแหละนะครับก็ ไม่มีเลื่อนหรอกนะเป็นแบบว่าสิบวงสิบวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะอ่าโอเคก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของการ์ด จี อาร์ นะครับประจำอีเวนต์นี้เนาะก็ <laughs> เอาจริงๆนะท่านผู้ชมคือผมอ่ะไปอ่านชื่อมาแล้วเว้ย <laughs> แล้วผมแบบ อ่านชื่อไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคก็กลับมาครั้งหนึ่งเนาะพอดีว่าผมไปแปล skill มาใหม่นะครับพอดีว่าไอ้ skill ที่แปลมันอะคือมันหายนะครับผมก็เลยต้องไปแปลมาใหม่เนาะอ่ะโอเคก็การ์ดนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรการ์ดนี้ก็มีชื่อว่าเทพอสูรกายไร้ปราณี Dark Face นะครับก็เป็นการ์ด จี อาร์ ประจำอีเวนต์นี้เนาะ skill ทำอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะก็ skill Vanguard นะครับ skill แรกเลยกลยุทธ์ทมิฬใช้ได้หนึ่ง turn ต่อหนึ่งครั้ง skill ก็คือใน turn ของเราทำการ counter blast หนึ่งใบและเลือกหงายการ์ด G Zone หนึ่งใบและเลือก rear การ์ดฝั่งตรงข้ามตามจำนวนการ์ดตัวมันเองที่หงายหน้าอยู่บนช่อง G Zone และ unit นี้จะได้รับ power บวก ห้าพัน ตามจำนวน rear การ์ดที่เราเลือกจากฝั่งตรงข้ามและ rear การ์ดฝั่งตรงข้ามจะได้รับความสามารถต่อไปนี้จนจบ turn อ่า skill rear การ์ดก็คือ unit นี้ไม่สามารถใช้เป็นการป้องกันได้ในจากในสนามและจะไม่สามารถรับผลของ skill ของฝั่งตัวเองได้และไม่สามารถใช้เป็นค่าจ่ายคอร์สได้นะครับอันนี้คือ skill ของเทพอสูรกายไร้ปราณี Dark Face นะครับก็ ถามว่า skill เปลี่ยนไหม skill ไม่เปลี่ยนนะ skill เหมือนตามของจริงเลยนะครับอ๋ออันนี้คือ skill ของเทพอสูรกายไร้ปราณีนะครับ Dark Face ก็ skill ไม่เปลี่ยนแหละนะอ่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะร้านค้าแลกเปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือ จี อาร์ นะครับหนึ่งใบนะครับ Triple R ทั้งหมด Triple R ทั้งหมดห้าใบนะครับ มี พี จี Triple R มาด้วยนะ แล้วก็เกรดสี่ เกรดสี่ สามใบอ่ะท่านผู้ชม โหโคตรเยอะอะ <laughs> นะ แล้วก็อ่าเกรดสามหนึ่งใบนะครับสำหรับอ่าส่วนของ Triple R เนาะ อ่าต่อไปก็คือ Double R ครับ Double R คือเยอะมาก Double R ก็ หกใบนะครับ Double R หกใบ ซึ่งมีการ์ดเกรดสี่ด้วยนะครับ โอ้ย เยอะเยอะเยอะ อ่ะตัว R นะครับ ตัว R ก็เยอะอยู่นะ มีผู้เริ่มต้นตัว R ด้วยนะครับ ตัว R ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ใบนะครับนะสำหรับตัว R แล้วก็ตัว C ตัว C ประมาณ เยอะว่ะ <laughs> อ่ะตัว C ประมาณ หก ใบนะครับ เหมือนตัว Double R เลยเนาะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็จริงๆ คือยัดมาเหมือนเหมือนกับแบบเหมือนกับกลัวแบบ ไม่ไม่มี skill อะไรให้เล่นอะ <laughs> นะ อ่าโอเค อันนี้คือส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะ ก็เยอะอยู่นะครับนะ ซึ่งไอตัว Triple R พวกเนี้ย skill มันจะเปลี่ยนหรือเปล่า อันนี้คือผมก็ยังไม่รู้นะครับผมนะ อ่ะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ <laughs> เหนื่อยแน่ๆจริงๆนะครับ อ่ะ ส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของเอ่ออ่ะมีอันนี้มาแลกด้วยนะครับ พวก sleeve อะไรพวกนี้เนาะ มีพวกซองการ์ดด้วยนะครับ ก็คือซองการ์ดของเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็อ่า ตัว skip นะครับ ก็อ่าสำหรับซองการ์ดนะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ นะ โดนด่าเยอะเหมือนกันนะครับ อ่าโอเค ส่วนต่อไปก็คือส่วนของภารกิจนะครับจำกัดเวลานะครับ ก็คือจะมี sleeve ตัวนี้มาให้นะ ไม่เท่เลยอ่ะ <laughs> นะ อ่าโอเค อันนี้คือส่วนของ quest นะครับ อ่า ต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของการจัดอันดับนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ก็คือ top พัน ก็คือจะได้รับอ่าป้าย sleeve ตามนี้เลยนะครับผม อ่า ต่อไปก็คือส่วนของ skin นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ เป็นต้นไปเนาะ ก็จะเพิ่ม skin ของ Mega Colony ตัวนี้เข้ามานะครับผมนะ ก็ใครที่อยากจะแลกก็คือเอาเหรียญ G ตรงเนี้ยนะครับ มาแลกได้เช่นกันนะครับผม อ่ะ ต่อไปก็คือส่วนของหมวดเก็บหินโซนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ เป็นต้นไป ก็คือจะเพิ่มอ่าหมวดเก็บหินโซของ Mega Colony นะครับ เข้ามาเนาะนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของวิธีการเล่นก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ แหมทำเป็นแบบ เดี๋ยว <laughs> ทำไมหลอดยาว <laughs> ท่านผู้ชมดูหลอดดิ หลอดโคตรยาว <laughs> นะ อ่ะ โอเค อ่ะ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของ buff skin คูณนะครับ buff skin คูณรอบนี้ก็จะมีของ Genesis นะครับ มีของ Dark Irregular เนาะ มีของ Dimension Police นะครับ แล้วก็ของ Gear Chronicle นะครับ ที่เข้ามาล่าสุดเลยก็คือ Ryujin Miusu นะ ก็จะเป็นเด็กนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้คือส่วนของอีเวนต์เนาะที่จะมาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือจะเป็น clan event mega นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะอ๋อส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของอีเวนต์ Strike Gauge ครั้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งอีเวนต์เนี้ยจะมาวันที่ สิบหก นะครับ ตอนเวลา สิบ โมงเนาะก็เป็นอีเวนท์ที่ให้เราทำนะครับทำอะไรบ้าง ก็ทำพวกภารกิจจำกัดเวลาอะไรพวกเนี้ยนะครับโบนัส login ก็มีนะครับ ก็เหมือนกับอีเวนท์ที่มาตอนนี้แหละนะครับผมนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนของอ่ารายละเอียดกิจกรรมกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ส่วนของอ่ากิจกรรมนี้นะครับจะมีส่วนของอ่าภารกิจจำกัดเวลานะครับมาให้ทำเนาะแล้วก็มีส่วนของโบนัส login มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีของแลกด้วยนะอ่ะส่วนแรกนะครับคือส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนของอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมาวันที่ สิบหก นะครับ ตอนเวลา สิบ โมงนะครับ จนถึงวันที่ สาม นะครับ เดือนไอ้จนถึงถูกถูกแล้วอ่ะจนถึงวันที่ สาม นะครับ เดือนมิถุนายนเนาะตอนเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะอ่ะโอเค ก็มี sleeve นะครับของริวจินนะครับ แล้วก็ของโคโน่กับคุณพ่อเขาเนาะแล้วก็มีส่วนของอ่าป้ายฉายานะครับ แล้วก็โปรไฟล์มาด้วย แล้วก็ซองการ์ดของเดือนนี้ด้วยนะครับนะก็ใช้ สามร้อยเนาะในการแลกนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของภารกิจจำกัดเวลาครับภารกิจจำกัดเวลาก็อาจจะมาวันที่ สิบหกนะครับตอนเวลา สิบ โมงเนาะจนถึงวันที่ หนึ่งนะครับเดือนมิถุนายนนะครับตอนตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับผมอันนี้คือส่วนของระยะเวลาเนาะส่วนของภารกิจจำกัดเวลาให้เราทำอะไรบ้าง ก็ให้เราทำ quest ตามนี้เลยนะครับก็คือผ่านเนื้อเรื่องนะครับตั้งแต่เนื้อเรื่องที่ ยี่สิบ นะครับถึงเนื้อเรื่องที่ ยี่สิบสาม นะครับเราก็จะได้รับเกียร์แห่งอนาคตไปเลย ห้าร้อย อันนะครับซึ่งเกียร์แห่งซึ่ง <coughs> ก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของภารกิจจำกัดเวลานะครับ ก็ส่วนของภารกิจจำกัดเวลานะครับ ก็จะมาตั้งแต่วันที่ สิบหก เนาะเดือนพฤษภาคมนะครับ ตอน สิบ โมงนะครับ จนถึงวันที่ หนึ่งนะครับ เดือนมิถุนายนเนาะตอนเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองครับ ก็ส่วนของภารกิจจำกัดเวลานะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะก็ส่วนของภารกิจนะครับจำกัดเวลาเนาะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ quest นะครับ ก็มีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ส่วนของ quest แรกเลยก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับผ่านเนื้อเรื่องเนาะตั้งแต่เนื้อเรื่องที่ ยี่สิบ นะครับถึงเนื้อเรื่องที่ ยี่สิบสาม นะครับคุณก็จะได้รับเกียร์แห่งอนาคตไปเลยนะครับรวมทั้งหมด ห้าร้อย อันนะซึ่งเกียร์แห่งอนาคตเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของของแรกนะครับในร้านค้านะครับผมนะสำหรับเกียร์แห่งอนาคตอ่ะส่วนของ quest สุดท้ายนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมเล่นผ่านเนื้อเรื่อง Strike Gauge นะครับคุณก็จะได้รับอ่าเกียร์แห่งอนาคตไปเลย สองร้อย อันนะครับซึ่งเกียร์แห่งอนาคตเนี่ยใน quest เราก็จะได้รับรวมประมาณ เจ็ดร้อย อันนะครับผมนะอ่ะโอเคนี่คือส่วนของภารกิจนะครับจำกัดเวลาเนาะ ก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของโบนัส login นะครับส่วนของโบนัส login ก็จะมาวันที่ สิบหก เช่นกันนะครับเดือนพฤษภาคมเนาะตอนเวลา สิบโมงนะครับจนถึงวันที่หนึ่งนะครับเดือนมิถุนายนเนาะตอนตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับก็เมื่อท่านผู้ชมนะครับ login เข้ามาทั้งหมด เจ็ด วันนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเกียร์แห่งอนาคตนะครับรวม เจ็ดร้อย อันไปเลยนะครับผมนะก็ ในรวมๆเนี่ยส่วนของเกียร์แห่งอนาคตที่เขาแจกมาให้เนี่ยก็รวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย อันนะครับก็เอาไปแลกของได้เยอะเลยเนาะนะครับอ่ะโอเคอันนี้คือส่วนของอีเวนต์นะครับ Strike Gauge ครั้งสุดท้ายเนาะแล้วก็หลังจากอีเวนต์ครับ clan อีเวนต์ Mega จบก็จะมีส่วนของอีเวนต์ทอยเต่ามานะครับก็อีเวนต์ทอยเต่าครั้งนี้เนี่ยคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นธีมอะไรเนาะท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นนะครับวันนั้นเอานะครับผมนะอ่ะโอเค อ่ะโอเคครับอันนี้คือส่วนของการอัปเดตข่าวสารครับในรอบนี้เนาะก็นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะกดติดตามเนาะเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า